กราบสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้อง อ่าสวัสดีตอน สี่เที่ยงๆจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ก็มีอ่ามีภารกิจพี่น้องได้มา ขอผัวขอเมียเนาะอยู่ฝั่งลาวพี่น้องว่า อ่าประเพณีอยู่บ้านเราหรือว่าอยู่ฝั่งลาวน่ะ แต่ละอ่าเขตแต่ละแขวงว่ามันเป็นแนวใดพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่แขวงคำม่วนพี่น้อง อ่าเมืองมหาไชเนาะแขวงคำม่วนพี่น้อง มื้อนี้เราได้มีโอกาสได้มาอ่าถ่ายกับ อ่าการสู่ขอของบ่าวสาวพี่น้องว่าเพิ่นต่อรองกันแบบใดหรือว่าการอ่า อ่าฮีต แต่ละฮีตแต่ละคองแต่ละเขตแต่ละแขวงหรือว่าอ่าแต่ละภาคของประเทศลาวว่าเป็นแนวใดพี่น้องมื้อนี้เราสิมา อ่าเจาะลึกการขอแบบบ่าวสาวพี่น้องว่าค่าดองอยู่ฝั่งลาวเท่าใดพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะไปนำกันครับ
อันนั้น
ได้เว้ากันแล้วบ่
เรื่องกระดองก็ได้เว้าแล้วเนาะเพราะว่า
ลมอยู่
ดองพุ่นก็โทรมาลมแล้ว ส่งหลายเทื่อแหละ ลม ปรึกษาเรื่อง กระดองลูกเต้าเนี่ยลูกเต้าก็ได้ไปอยู่เดียวแล้วก็จะบอกนะแต่เดี๋ยวนี้เราจะคุ้มทางที่ไปที่มา ก็เพิ่นก็ได้ถามว่าว่า เคยบ้านอื่นบ้านไกลเนาะเคยต่างเมืองต่างแขวงแบบใดเขาคอยก็ได้เว่าเพิ่นฟังว่า แต่ว่าต่างแขวงก็อยู่บ้านเขาก็ฮีตมันก็บ่คือกัน อยู่บ้านนี่ล่ะกระดองตั้งห้าสิบล้าน ถึงพร้อมละสามสิบ สามสิบห้าบอกนะ แล้วคำละสองบาทถึงพร้อมบาทหนึ่ง งัวสองน้อง ก็ว่าเบิดดอกมีหมูขอหมูหยังเบียร์ห้าสิบหลัง เพิ่นก็ว่าเออได้ ว่า นั่นนะ
มือมือมือแต่งเพิ่นว่า
กับมือแต่งพุ่นแล้ว
เออมันแต่ง
แต่งมือดองแขกพุ่นแล้ว
เมียห้าสิบล้านงัวสองน้อง
บ่ใจบ่ได้
งัวสอง
เออก่อนวันนี้เฮาเราว่าว่าก่อนสิจะให้อันดองทางพุ่นมานะเนาะ ยันว่าเด็กน้อยเขาอยู่เดียวแล้วยันว่าเกิดมีหูมีตาขึ้นมาแล้วทางบ้านนี่ก็เจ้าฮีตของของเจ้าเลยกินงัวกินควาย เอาว่าเพิ่นนะ ยันว่าไปบ่สร้างยามบ่งามเนาะมาเพิ่นอุ้มลูกน้อยมาบ่ได้บ้านเมืองเพิ่นเพิ่น มาเบิ่งเพิ่นมันบ่ งามบ่หยังเพิ่นปรับใหม่
เออเพิ่นใหม่แล้วเพิ่นไป
กินควายตัวนึง นะของบ้านเฮา ใครแน่มาล่ะ ทาง เกี่ยวดองสองสั้นน่ะเฮาละมาเว้าเดียวปรึกษาเดียวแล้วว่าสิเฮ็ดจังได๋สิ ขอเลยบ่ให้เขาบ่เฮ็ดที่มีคองกันมันแล้วในบ้านในเมืองเลยก็อยู่เดียวอยู่พุ่นเลยก็ฮอดมือ ขอมือแต่งก็กำหนดเดียวแล้วก็ได้
ขอจะขออยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าปัญหาอยากขอ
ขออีก
ลุดนี่ละ
ขอลุดอีกก็ขึ้นไป
ขอลงจักหน่อย
อืม
บ่พอหลายดอกดอก
ขอ
ได้ใจได้จักหน่อย
ขอลงจังหน่อย
ขอหลายละขอ ขอส่งแนวเนาะเพิ่นว่าสิลุดจะได้ก็ลุด ลุดเกินนี่แหละขอ กับคำนี่แหละ สิลุดจะได้ก็ลุด แนวละอย่าง
เนี่ยละอย่างจะว่านี่กระดองห้าสิบล้าน
เอ้ย
ขอลดเท่าไหร่บาทได้คำสองบาทนี่จะขอลดบาทหนึ่งบ่ บ่มันขาดตัวแล้วนะ ว่าพอปรึกษากันนี่เราเองว่าเขียนลงลึก
สองสอง
ขั้นตอนมา
ขอบาทนึงแล้วแหละ
ลด
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
ก็บาทนึงเขาพร้อม
บาทหนึ่ง ลุดลุดคำหนึ่งยาเพิ่มยา
เบิ่งก็คอสี่สิบล้านนี่
อืม
ต้องไปคิดสู้เลย
เจ้าพันเว้าเดียวมาพอแห้งก็ได้จ้ะ
เออเอาอยู่
เออเว้าอยู่หักตัวเองนี่เฮานี่แหละ
ลูกเต้า
เว้าอยู่หันแหละ
เจ้าพ่อเจ้าแม่เท่านั้นจะมา ลองมาลองกับน้องทางนี้นะที่ที่เราว่าขอจงย่างย่างไหนเพราะหนึ่งเงินเราว่าสองละคำคำสองบาทนี่ ขอลดบาทหนึ่ง แต่ว่าวัน
อย่างนี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ได้เว้านำลูกลูกลูกก็ได้โทรมาหาว่าเพราะว่าทางนั้นพ่อแม่ว่าจะ ขอทางนั้นว่า ขอลดทางคำเนาะ ขอลดทางคำแล้วเฮาเฮาก็ได้ตอบลูกว่า เรื่องลดทางคำแล้วลดได้ลดได้แต่ว่าไปเพิ่มกระดองขึ้นเราเอานะเอาเราเอาตัวนี้ สมมติว่าถอกจากจากสามสิบห้านี่มันจะขึ้นถอกสี่สิบแล้วคำละบาทนึงเราตัดออกเอาแต่บาทเดียวฮะเอานะ
ตาล้านห้านี่ ค่าน้ำนมมัน
เนี่ยนี่ได้หรอว่าถือว่าลดคำคำสองบาทนี่ลดบาทหนึ่ง
ลดได้บาทนึง
เงินเนี่ยต้องถอกสี่สิบล้าน
ต้องถอกสี่สิบเอาเราเอาในนั้น
โมเมนต์ขึ้นเงิน แต่ขดองไว้นะห้าสิบล้าน
กระดองให้ห้าสิบล้าน
สี่สิบล้านนะ
ขึ้นอยู่หัน
ข้ามสิบล้าน
อยู่ฮะ
เออแต่ทองตัวนี้
เออ
ถอกสี่สิบแต่แต่คำละเขาเขาตัดออกให้บาทนึง
เดี๋ยวว่าคำสองบาทนะเจ้าขอลดบาทหนึ่งเป็นลดไหนบาทเราเราลมกับลูกเท่านั้นเนี่ยคันว่าลดคำป้าคำบาทหนึ่งเนาะ มือแต่เนี่ยเข่าคำบาทหนึ่งเงินน่ะสี่สิบล้าน
มือมือแดง
มือแดง
แต่แต่แต่บ่ได้ขึ้นค่าดองดอกค่าดองเลยอยู่ห้าสิบพัน
อยู่อยู่หันแต่ว่าแต่ว่านี่สิเข้าวันเช้าสิบห้าเนี่ยบาทนี่ขึ้นสี่ขึ้นสี่สิบล้านนี่นะ
เออ
มันป้าคำนี่ต้องขึ้นเงินน้ำนะโมแม่นว่าขึ้นเงินห้าสิบขึ้นหกสิบโมแม่น
เข้าใจแล้ว
ไปกระจายง่ายอยู่แล้วว่า
ทำกระตัดทิ้งไว้บาท
ตัดออก
ตัดทิ้งบาท
คำสองบาทนะป้าบาทหนึ่งนะเพิ่นเอานะพวกเขาบาทหนึ่งห้าสิบล้าน
เงินจะไปลด
เข้ามือนั่นแหละยี่สิบล้าน ข้างสิบล้าน
ห้าสิบ
อยู่ที่กี่ถาม หัวสองโต
เรื่องดองเพิ่นว่าเลยจะด้านแต่งเมืองเฮือนเขาเราว่าว่าเอาตามใจลูกซะ ลูกพอใจไปอยู่ทำผัวคุณก็ไป
อืมอืม
เออแต่ว่าตามแต่งแล้วมันจะคือตัดลูกตัดเต้าเขาเราบ่เฮ็ด
เออแม่นแหละ
เออ
อยู่ได้กันแล้วอยู่
ลูกว่าเออพอเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาสิไปอยู่นำพ่อปู่แม่ย่าอยู่นำพวกอ่ะอยู่ เอาแต่ใจลูก
สุดแล้วแต่เขา
สุดแล้วแต่เขา
แม่นแหละ
เออเขาตกลงกันถ้าลูกว่าเออเขาบ่ไปแล้วอยู่ก็ได้อยู่นี่ก็อยู่ เอาตามใจลูกซะ
คอยนี่แล้วลบกับเจ้ามื้อนั้นคอยว่านี่ขอมาพี่ได้บ่บ่ดองเอ้ยขอได้แล้วเจ้าน่ะคอยกับผู้เดียว
ผู้เดียวลูกสาวผู้เดียวนี่
ผู้ชายบัดสามแล้วเว้านะหมอผู้เกี่ยวบัดผู้ชายกับผู้เดียวนั่น ทั้งนี้มันสามคนผู้หญิงผู้เดียวทั้งนั้นผู้ชายผู้เดียวว่า
นอนนั่นไปแห้งนอน
เออแต่คิดแต่ก้าวแม่ได้บ่บ่ได้เว้าแต่ว่าผู้ดองแต่ว่านั่นก็ได้ลูกอย่างเมื่ออยู่พุ่นก็แล้วแต่เว้านะ
แต่เข้านะ
การที่ให้คิดแต่ก้าวคือว่าตั้นลูกตาเต้าเราเว้าที่กันอยู่กับลมก่อยนะ
แม่นเลย
แแต่ใจเขา
ตกลงเลยว่าตัวนี้
เมื่ออยู่พุ่นก็ดี
ยังขออีกอันนึงบัน
ฮะโอ้
อ๋อเราจะได้
ขอลูกเบียร์นะขอเบียร์บาทนี่นะขอ
ขอเบียร์
ซะ
ขอเออมีลูกเบียร์บ่
พอก็อยากให้มีละเบียร์นี่ ก็อยากให้มีจากนี่ละเบียร์แต่มันบอกเคยเต้า
โอ้ เคยเห็นแล้ว
ลูกสาวคอยเท่าไหร่ลอยหลังอยู่
อันนี้ลูกหลานน้อยหลังพวกนี้ยังไม่ยกใช้เพราะว่ากระเจ้าบ่ได้อาหารเด็ก
อ๋อบ่อยากให้มี
เบียร์เบียร์นะ เบียร์แล้วมันเขาเนาะเขาเรื่องเบียร์คือของเรานะ เพราะว่าทำพระเจ้ามาคนก็ได้ครับเอาตัวนี้เลยครับแขกทำคนเลยปันไอ้ปันน้อยเลยกินปันหมูปันคู่ เพื่อจะให้มัน
เออ
พอพอโยแม่ การอยู่การกินของเราคือไอ้น้องทำพูดมาเนาะมาเท่าไรคนก็ได้ ถ้าเขาก็เอาตัวนี้แหละห้าสิบหลังครับน้ำเดียว
แขกครับคนนั่นแหละ
คืองัวคือควายเดียวก็บ่เรากินกัน เอากับเอาไปหับเดียวฮะ
ตัวนี้ลอยเลย
ฝ่ายซ้ายฝ่ายเขานี่แหละฝ่ายเจ้าฝ่ายคอย
เล็กมันเฟืองอยู่
นั้นแต่ว่าสิรุ่นลงมาปัญญามัน
มันบ่ได้ได้อย่างนี้
พอแก่พอคนเจ็บเหลือแล้ว
ที่เจีย ผู้ชายก็เสียบาทเดียวแล้วแล้ว
คือกันผู้หญิงก็ได้หยังก็ได้ผัว
เออได้
ผู้ชายก็มีแต่เสียก็ได้เมียกันนั่นแหละได้แก่เนาะ
ผู้ชายก็มีแต่ว่าอยู่ในบาทเดียวแล้วแล้ว
เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองได้ผู้หญิงอ่ะ
เอาไปเลี้ยงเลยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมือง
ผู้ชายก็ได้เสีย
เปลืองบ่เปลือง
เสียอยู่ก็เสียบาทเดียวนั่นก็แล้วเลย
คือเดียวแต่ก่อน
เจ้าอ่ะ
แต่ก่อนเมื่อพี่ผมกินพุ่นดีแล้ว แต่ว่าเบิดคือเดียว
อันนั้นเราก่อนเราลงเดียวไว้เนาะ
เสียคือเดียวแหละเนาะ
เงินลุงเงินตาเพิ่นล้านหา
เสียของแม่ยิงเป็นผู้ได้
สองเงินใส่กระเป๋า
สิบล้านเงินสี่สิบล้านทำบาท
ล้านหนึ่ง
มันบ่พอมันมันบ่พอ
บ้าน
ซื้อมา
สองแสน เดือนสองแสนเนาะเอาเดี๋ยวนะ ละมือคอละมีหมูตัวนึง
ฝากสู้เลย
ฝากสู้ เพื่อหมูนี่ก็ได้
มือนี่ดีวะ
เอามือคอนี่แหล้วนี่ ก็แม่นแล้วเขาโทรถามดองว่าคันดองมาข้อแล้วเขาเขาสิได้ส่งหมูไว้ฮะท้า
เออแม่น
ดองมาแล้วจ่ายเงินให้เขา
เออ
เอานะเออ นะ
กายจะบุโคถามไว้ละเมื่อเมื่อนานนัดใหม่มาใหม่
ดองมีเวลาเยอะเลย
อยากให้ฮอด
ดองดองมีเวลาหลายเยอะ
มาเลยโอ้เลยเลย ถึงมันมาอีก
เป็นลูกหลาน
แต่ว่ามาแล้วก็กระทืนแล้วก็นั่นเลยกับมาอีกก่อนเดี๋ยวมันลดเลย
กีฬาบุรุษเนี่ยห้าแสน
ตั้งกล้องไว้นะ
ตั้งไว้นี่
สัมภาษณ์
เบิ่งเด้เบิ่ง
โยเอา
การจะมาสุนา
นักข่าวมานำนี่นะ
ไปแม่เจ้ามานํ
เอานักข่าวมานำนี่
ค่อยก็มาสินั่นแหละจะมากด
อยู่นี่เบิด ว้าวอยู่นี่เบิดโอ้ต
เออกับเพิ่นนั่นก็ตกลงแล้วมีแต่
ว่า
เข้าใจแล้วเพิ่นว่า
เข้าใจแล้วตัวเบียร์นี่เพิ่นบ่รุดได้
อืมคำเรื่อง
เฮ้ยไปกินเอาดีว่ามื้อนี้สิเบิดเลยลังนึง
ตัวนี้มันเครื่องบุญของเราของหับแขกแล้วหับเจ้าหับคอย
บ่ได้แค่ละครึ่งนึงใช่ปะเบียร์
สิบล้าน
ก็เจ้าเห็นเมื่อกี้นี่ร้อยลังยังพอดิลองก็เจ้ามือบานมือถือ
โอ้ยอันนี้กินปีใหม่กินได้ดูเงินเพราะบ้านเนี่ย
เพราะว่า
ลากันกิน
ทางฝ่ายซ้ายห้าสิบฝ่ายยิงเขาก็ช่วยอีกห้าสิบเป็นร้อยมันไม่ว่ามีแต่เดี๋ยวเขาก็ได้ออกช่วยอีกเนี่ยฝ่ายซ้ายมาห้าสิบลังเดี๋ยวออกอีกห้าสิบของสามสิบเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ออกช่วย
แต่เจ้าเอาเอามื้อนี้สองลังก็ลบออกกินมื้อนี้ก็ได้
ถ้าเจ้ามามาขอมื้อนี้เนาะถ้าเจ้ามาเขาพร้อมสองลังสามลังก็เขียนไว้อีกพวกนี้นะ
ก็ได้เลย
เนาะให้บ้านสิบล้านจบเลยว่า
เออกินมันห้าสิบก็จบถือว่ามือแต่งห้องก็ฝ่ายยิงมา
สิบลังแล้วแม่น
สิบลังมัน
ตาย
ฝ่ายยิงฮะ
ผมว่าเราสิได้ใหม่ดองคืน
มือใหม่วันเวงเอาอีกเรื่องหกสิบล้านบาท
เขาดองที่ทองมันนี่ชาวล้านก็ชาวล้าน
เขียนไว้
ฮอดแล้วเศร้า
บอกอะไรก็ได้
ตีนมือมือนี่นะง่ายเห็นได้มันมีนี่แหละ
ล้านก็ลบออก
ดอกสี่ห้าล้านก็ได้
บอกตัวใดก็ได้นะไม่ได้ถือว่าเป็นเงินมาจำ
เออ
ว่าจำเลยแต่ว่านี่นึงบทบันทึกบ่าวสาวนี่เนาะว่านี่นึงบทบันทึกอันนั้นนี่
เขาเอื้นว่าอันนี้แหละเขาพร้อม
เพื่อลบ
เขาพร้อมเวลาอันนั้นผู้ชายกับเขาพร้อมก็ต้องได้เงินในธรรมดาอันนี้มันเขา
ทั้งสองฝ่ายของเราลูกหลานทั้งทั้งฝ่ายเคยเขาก็มาแล้วมาดูเต้ามาถึงมาหับหาพี่นับคล้องนะทั้งอ้ายทั้งน้องทั้งว่านี่เนาะบทบันทึกว่าบ่าวสาว
เอื้นว่ายั่งยืนว่าฮู้ว่าเขาเป็นผัวเป็นเมียบ้านเมืองก็ไม่บ่ได้หรอกเนาะอยู่มีลูกมีเต้าก็บ่ได้โอนได้บาย
แล้วลูกไทยโอ้ลูกคนนั้นคนนี้ว่าโอ้เอาไทยสายไทยคน
ลูกคอยอยู่เมืองไทยผู้เฮ็ดที่ได้แล้ว
บรรยากาศหลังจากขอเรียบร้อยแล้วพี่น้องสีประมาณนี้เนาะ อ่าค่าดองทั้งหมดทั้งหมดเนาะประมาณ ห้าสิบล้านพี่น้องแล้วก็ เบียร์ห้าสิบลังอ่าคำบาทหนึ่งเนาะ มีหมูแล้วก็มีงัวอ่าเป็นประเพณีของเราเฮามีเหล้ามีเบียร์เนาะ อ่าขอเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ห้าสิบลังเนาะอ่า <laughs> ขอเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปต่อไปเด้อ หวังว่าอ่าวิถีแบบลาวๆแบบนี้ก็ยังสิอยู่แบบสังคมลาวแบบนี้ตลอดไปพี่น้อง เหลียวเบิ่งภูเขาพี่น้อง บรรยากาศอ่าข้างบ้านเจ้าบ่าวเนาะ เพราะว่าอ่าก็ค่อนข้างจะดีเลยพี่น้อง โอ้ มีภูเขาเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง พี่น้อง ต้องบรรยากาศนะพี่น้อง แขวงคำม่วนนี่บรรยากาศค่อนข้างดี ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องที่ได้มาเยี่ยมเยือนเนาะ อยู่ที่แขวงคำม่วนพี่น้อง ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายอ่าแต่ละอ่าเขตของประเทศลาวว่าเป็นจั่งใดแต่ละเขตเนาะ อันนี้อยู่เขตแขวงคำม่วนพี่น้อง มุงภูผาเนาะ พู้น บอกเลยว่าโคตรดีเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ ภูผาค่อนข้างจะงามแฮงพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปเนาะ ว่ามื้อหน้าเฮาสิมีคลิปหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็อย่าลืมฝากอ่ากด Subscribe พี่น้องกับช่องบ่าวหมาน ชาแนล เนาะ ทางทางแฟนเพจบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้อง หวังว่าโอกาสหน้าเฮาสิพ้อกันใหม่เนาะ อ่าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยดีเสมอมาพี่น้อง อย่าลืมอ่าโฆษณาเข้าก็อย่าลืม <laughs> ดูโฆษณาให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเงินสิเข้าเนาะ โอเคพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ